โอ้ โอ้ไปแล้วอ่ะแม่หนูมาแล้วแม่ โอ้ยโอ้ยจับด้วยจับด้วย โอ้ โอ้ยมีเบรก เบรกแตก มีจอดกินผลไม้แม่ก่อนยกขาหลังใส่แม่ทำไมนางนางไม่เอาไม่เอาแล้วไปยกหนูไม่ให้ไปหนูไม่ให้เข้าหนูไม่ให้เข้าบ้านหนูไม่ให้ไปหนูขังไว้หนูไม่ให้ไปหนูไม่ให้ไป หนูตามไปเลยหนูตามไปเลย ต้องจ่ายค่าผ่านด่านหนูมาก่อนโอเคสวัสดีค่ะ Good morning โอ้ทำไมคึกคักคึกครื้นแท้ล่ะลูกสวัสดีเช้าวันอังคารนะคะแม่แม่โอ้ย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 ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนางนางวิ่งไปไหนเดี๋ยว รอก่อน แล้วว่าจะไปหาแม่โด อ่าถูก่อนถูก่อนนะคะอ่ะยินดีโอ้ยจะหายใจความคิดว่าลูกจะวิ่งหนี ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้จะพาลูกนางไปหาแม่โดสีนะคะไปกินผลไม้กับแม่โดที่คุณยายเหมาไว้ให้ในเมื่อวานนี้ค่ะ นะคะ โอเค ปะ จะไปหาแม่โดสีหรือว่าจะไปร้านยายนะคะ คาดหัวสวยๆจากอแม่หนูนาค่ะ ไปกันเลยค่ะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าค่ะแม่แม่พาน้องนางเดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยจ้ะเออดูวันนี้คึกครื้นมาก คึกคักมาก วันนี้แบบว่า เอ่ออารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะตื่นเช้ามาก็หนาวๆหน่อยค่ะแม่แม่แต่ว่าไม่ได้เย็นมากไม่มีลมนะคะ อากาศแบบเย็นๆสบายๆนะคะ อ่าพาน้องมินนี่เดินออกกำลังกายแต่เช้าเลยค่ะวันนี้นะคะ อ่า ทำกิจกรรมยามเช้านะคะพาน้องมินนี่ไปหาคุณแม่เขานะคะไปกลับบ้านโอ้หนูกลับบ้านไหมลูก โอ้ ไม่กลับไม่กลับไม่ไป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  เดี๋ยวจะไปไอ้นี่กินอ้อยกินหญ้าเขาค่ะแม่แม่ไป รอด้วยรอด้วยวิ่ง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  น้องวิ่งดูเวลาวิ่งแล้วหางหางจุกตูด ไปไปโอ้ย แค่นี้เราก็หอบอยู่นะ นะคะอ่ะไปค่ะ ไป โอ้เดี๋ยววิ่งอ่ะบอกกันก่อนเพราะว่าเมื่อยมาก ไปค่ะ โอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไปนะโอ้ไม่ต้องไปหรอกมั้ง โอ้วิ่งไปแล้ว เออไปหาแม่โดไหมโอ้ยหนูจะไปหาแม่โอ้ดูดูดูโอ้ โอ้ไปแล้วอ่ะแม่หนูมาแล้วแม่ โอ้ยโอ้ยจับด้วยจับด้วย โอ้โอ้ยมีเบรก เบรกแตก มีจอดกินผลไม้แม่ก่อน โอ้ยแม่แม่ค่ะคิดว่าจะจะวิ่งเตลิดที่ไหนได้ แม่แม่ มีเบรกกินผลไม้ก่อนนะคะ อ่านะคะวันนี้ก็พาตัวป่วนมาป่วนด้วยนะคะก็ขอบพระคุณคุณยายนะคะที่ฝากนั้นไปบังแม่โดไว้ทำไม น้องนะให้แม่โดกินด้วย นะคะอ่า แป๊บหนึ่งนะคะหอบ โอเค นะคะก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะที่เหมาเหมาผลไม้ให้ แม่อ่าครอบครัวน้องมินนี่นะคะตอนเช้าวันนี้ก็ได้เอามาให้กับแม่โดสีกับน้าโมน้าโมอยู่ทางนี้นะคะแม่แม่ พอดีคุณปู่กำลังทำความสะอาดยามเช้าเช้าค่ะนี่ น้าโมเขากินอยู่ทางนี้นะคะ อ่า โอเค อ้าวลูกนางสองเด้งเลยเหรอ น้องนางสองเด้งเลย เมื่อวานก็กิน <laughs> วันนี้ วันนี้ก็มากินกับแม่อีกเหรอคะโอ้โห แม่โรสีกินไม่ทันแล้ว แม่โรสีกินไม่ทันแล้วนะคะโอ้ยเนาะ น้องนางกินเร็วมากเลยค่ะแม่แม่ <laughs> เอ็นดูเมื่อกี้มากเลยนะคะความรีบวิ่งมาหาแม่อยากหาแม่ก็อยากหา อยากกินผลไม้ก็อยากกินมีจอดอีกหนึ่ง <laughs> โอ้ยอืม สูงเท่าแม่แล้วใช่นะคะ อ้วนดู เออ อ่ากินแซ่บๆเลยค่ะบรรยากาศดีๆของสองแม่ลูกนะคะแม่แม่นานๆทีจะได้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะอ่า เออทางนู้นพ่อเขามีกล้วยนะ พ่อมีกล้วยก็มีกล้วยหนูจะอยู่กับแม่จ้ะ <laughs> หนูจะอยู่กับแม่จ้ะไม่ต้องมาล่อหนูนะ เออ <laughs> เวลาอยู่กับแม่ก็รักแม่ค่ะอยู่เป็นไม่กินหนูจะกินในกะละมังนะคะน้ำโมยังกินอยู่ทางนี้นะคะแม่แม่ นี่น้ำโมยังกินอยู่ทางนี้ค่ะ ส่วนสองสีแม่ลูกก็ แข่งกันจกอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่แม่อืมอู้ดูแม่โด แม่โดมาทีละเต็มงวงอ่ะ <laughs> โอ้โห ขอบพระคุณในความรักความเมตตาที่คุณยายมีให้น้องอ้วนและครอบครัวนะคะโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหนน้องนาง โอ้ยไปแล้วไปไหนนะ <laughs> ได้พ่อโดนพ่อลอกกล้วยไปแล้วค่ะแม่แม่ มานี่เร็วมานี่เร็ววิ่งมาหาแม่โดเร็ว <laughs> มาเลยมาเลย หาแม่หาแม่เฮ้ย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 หาแม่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 แม่หนูไหนแม่หนูอยู่ไหน ไปถูกทางไหมล่ะน่ะไหนแม่จ๋า โอ้ยกินกับแม่โดสีซ้ายมืออิ่มแล้วไปขโมยนะโมขวามืออีกค่ะแม่แม่ <laughs> อ่าแบ่งกันนะคะ แบ่งกันเนาะเอออ่า กินได้กับทุกคนค่ะแม่แม่ แย่งทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งน้านะคะ แต่ว่าของตัวเองใครมาแย่งไม่ได้นะคะ ไม่ยอมนะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ไม่ยอม เออแต่ว่ากินของเขานะกินได้ แต่ว่าถ้ามีใครมากินของเจ้าของนี่ วีนนะคะ วีนแตกเลย <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม อืม วันนี้ก็อากาศดีดีแต่เช้าค่ะแม่แม่ เอฟ ซี
ได้หยุดหกโมงเนาะ
อ๋อตื่นหกโมงเลยเหรอ <laughs> อากาศดีๆ อากาศเย็นดีเด้สบาย แล้วก็เอ่อช่วงหนาวหนาวแบบนี้จะไม่ค่อยมียุงนะคะ แม่แม่ เออให้นาโมกินด้วยจ้ะเออแบ่งปันกันนะ เนี่ยคุณยายนะ สนับสนุนให้พวกหนูเนี่ยได้กินได้อิ่ม ผลไม้ยามเช้าๆนะคะ เป็นผลไม้รวมให้เด็กๆค่ะแม่ๆนะคะ เมื่อวานก็น้องมินนี่กับพ่อแสนวันนี้เช้าก็เป็นเอ่อ แม่โดะกับนาโมอ้าวมีคนขโมย <laughs> มีคนขโมย มีคนขโมย <laughs> อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเก็บกะละมังก่อนค่ะ เก็บกะละมังแป๊บหนึ่งค่ะ ถึงไหมล่ะ เก็บกะละมังก่อน พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นพอดีเลยค่ะแม่แม่เออเดี๋ยวเก็บฝั่งแม่โดะด้วย เอ้าขโมยอ้อยเข้ามากินอีกแล้ว <laughs> ขโมยอ้อยเข้ามากินอีกแล้ว โอเค
มาลูกเยอะเยอะเยอะ เสร็จแล้วย่ากลับบ้านเยอะปะ
<laughs> อยากกลับบ้านหรือยังคะโอ้ยเดินตามพ่อแล้วยกขาหลังใส่แม่ทำไมนางนางไม่เอา ไม่เอา แล้วไปยกขาหลังใส่เขาทำไม โอ้ยเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
<laughs> บายบายนะคะ คุณนายโดสีนะโมอยู่ทางนี้ค่ะนะคะ ขอบคุณคุณยายที่สนับสนุนฝากผลไม้มาให้สองสีพี่น้องด้วยนะคะ โอเค กิจกรรมด้วยการพอประมาณค่ะแม่แม่สักสิบนาที เพราะว่าถ้านานกว่านี้จะชกกันนะคะ <laughs> อ่าเดี๋ยวพาน้องนาง กลับไปบ้านดีกว่านะคะ ไปหาพ่อแสนค่ะ เด็กดื้อ <laughs> ไปแล้วทำไมหูตั้งขนาดนั้นล่ะพ่อจ๋า อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะแม่แม่ นี่ก็พา ลูกนาง เดินออกกำลังกายยามเช้าๆนะคะ ออกกำลังกายมาทำกิจกรรมมาได้กินผลไม้กับแม่นะคะ มาแบบว่าได้มีกิจกรรมร่วมกับแม่นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่ สนับสนุนนะคะ ให้กำลังใจมาเอาผลไม้ให้ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ เด็กๆก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ อ่าดูเขาใส่ก้น <laughs> อ่าไปเลย แล้วก็น้องนางได้เดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ อ้าวอ้วนไปไหน <laughs> เลี้ยวไปไหนจ๊ะคนสวย <laughs> โอ้ยเนาะ จักเลี้ยวไปไหนยังไม่ถึงบ้านตัวเองเนาะ เอ้ยอ่ะไปค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเลย
<laughs> ไปกันเลยอู้วันนี้อากาศดี ถ้าอากาศอย่างนี้ทั้งวันเนี่ยจะโอเคมากเลยนะคะแม่แม่แต่ว่า เออช่วงสายๆมันก็จะต้องร้อนอย่างว่าแหละเนาะ แต่ถ้าอากาศดีอย่างนี้เนี่ยโอ้ เลิศเลยนะคะ ไม่มีมลพิษ หรือเปล่า <laughs> รองเท้าน้องนางหรือเปล่า สีเหลืองๆเนี่ย <laughs> ไปค่ะ กลับบ้านเราพ่อแสนรออยู่ <laughs> ไปกันเลย <laughs> โอเคค่ะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพสำหรับกิจกรรมเช้านี้ของน้องมินนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่แม่ทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณแม่คุณนานะคะ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะ แม่แม่ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยครับ อ่าเป็นอะไรทำไมไม่ไปคะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลยค่ะ <laughs> หนูไม่อยากเข้าบ้านพ่อจ๋าอยากกินกล้วยก่อน <laughs> โอ้ยหนูไม่ให้ไป หนูไม่ให้เข้า หนูไม่ให้เข้าบ้าน หนูไม่ให้ไป หนูขังไว้ หนูไม่ให้ไป หนูไม่ให้ไป <laughs> หนูตามไปเลย หนูตามไปเลย <laughs> ต้องจ่ายค่าผ่านด่านหนูมาก่อน โอเค ไป ไปไปเอาเอาเอาตาอ้วนตาอ้วน ขึ้นเล่นดินคุณย่าแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่นลูก <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นมันแข็งนะคะไหนแม่แม่มันยังเป็นก้อนอยู่ให้เขาไถกลบกว่านี้ก่อนนะคะ อ่าโอเค ไปกันค่ะฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณครับ